สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับครูบอลนะครับกับช่อง I am Teacher นะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับก็จะได้พูดคุยกันในเรื่องของการคำนวณโซลาร์เซลล์นะครับก่อนที่จะไป ถามราคากับช่างนะครับหรือว่า ราคาที่เราต้องการสำรวจนะครับ หลายครั้งนะครับที่เวลาลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมที่โทรหาผมเนี่ยนะครับผมจะต้องย้อนกลับไปถามตลอดเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าโทรมาปุ๊บถามอย่างแรกเลยคือราคาเท่าไหร่ นะครับสวัสดีครับครูบอลครับวันนี้ ไม่ใช่ <laughs> สวัสดีครับครูบอลครับผมอยากใช้ชุดนี้ในบ้านผมต้องใช้เงินเท่าไหร่ นะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปถามเรื่องราคานะครับผมอยากจะ มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการคำนวณคร่าวๆนะครับว่าเราจะต้องทราบอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะถามในเรื่องของราคานะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพูดถึงตรงนี้เลยนะครับว่า เราต้องการที่จะทราบอะไรบ้างนะครับที่หน้าจอผมตอนนี้นะครับก็ผมจะ list ไว้อยู่3หัวข้อก็คือ1นะครับใช้โหลดอะไรบ้างนะครับ2คำนวณแบตเตอรี่นะครับแล้วก็แผงกี่วัตต์นะครับอันนี้คือตัวข้อมูลคร่าวๆที่ จะต้องทราบก่อนที่จะถามในเรื่องของราคานะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ โทรหาผมเนี่ยนะครับผมก็จะย้อนกลับไปถามเลยว่าพี่ใช้โหลดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมจะย้อนกลับไปถามนะครับของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับหรือว่าลูกค้าต่างๆเนี่ยนะครับผมจะถามว่าพี่ใช้โหลดอะไรบ้างครับนี่เจอคำนี้นะครับเจอคำว่าโหลด โหลดคืออะไรนะครับโหลดก็คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างครับที่มีการเสียบปลั๊ก นะครับจะเป็นทีวีพัดลมตู้เย็นอะไรต่างๆที่มีการใช้พลังงานนะครับมีการใช้ไฟฟ้านั่นคือโหลดนะครับก็คือมองภาพรวมคือมันคือโหลดนั่นเองนะครับใช้คำง่ายๆเลยนะครับเราจะมาคำนวณว่าในบ้านเราจะใช้อะไรบ้างวันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโหลดใช้งานอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมพาคำนวณคร่าวๆเนาะ การหาโหลดนะครับหรือว่าวัตต์อาวเนี่ยนะครับก็มีวิธีการดังนี้ครับ วัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเอามาคูณกับ h คือชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับเป็นวัตต์อาวนะครับ WH นั่นเองนะครับมาดูครับ เวลาที่ผมย้อนกลับไปถามนะครับผมจะถามประจำเลยว่าใช้โหลดอะไรบ้างอย่างเช่นวันนี้นะครับยกตัวอย่างเช่น เราจะใช้หลอดไฟ นะครับหลอดไฟขนาด10 วัตต์นะครับหลอดไฟ10 วัตต์ นะครับ จำนวนกี่หลอดนะครับจำนวน10 หลอด เอางี้แล้วกันนะครับจำนวน10 หลอด นะครับหลอดไฟ10 วัตต์10 หลอด วิธีการคิดคำนวณหานะครับวิธีการคิดคำนวณหาวัตต์อาวเนี่ยวิธีการง่ายๆเลยก็คือเอาวัตต์คูณกับหลอดนะครับแล้วก็คูณกับชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ผมต้องใส่ชั่วโมงไปด้วยนะครับ เปิด 10 ชั่วโมงอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการคำนวณครับเราก็เอากำลังวัตต์เลยครับ10ครับ เอาลงมาข้างล่างให้ดูกัน นะครับ10 คูณกับเท่าไหร่ครับคูณกับ10ครับ ก็คือ10วัตต์10หลอดนะครับกับคูณชั่วโมงไปอีก นะครับคูณชั่วโมงคูณ10อีกนะครับจะเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ10คูณ10คูณ10นะครับเท่ากับ 1,000นะครับเท่ากับ 1,000 ใส่ไปก่อน นะครับ 1,000 ตรงนี้หน่วยเป็นอะไรครับหน่วยเป็น WH นะครับก็คือวัตต์อาวนั่นเอง ตอนนี้เราได้แล้วนะครับว่าโหลดตอนนี้ที่เราใช้ก็คือ 1,000 วัตต์อาวนะครับมาดูโหลดที่2ครับ เอาแค่2อย่างพอเนาะ ตัวที่2ครับเป็นพัดลมนะครับพัดลมขนาด50วัตต์แล้วกัน นะครับเปิด10 ชม เปิด10 ชมนะครับวิธีการคิดครับก็เอาวัตต์คูณชั่วโมงได้เลยนะครับก็คือ W คูณ H แค่นั้น นะครับหน่วยที่จะได้ก็จะเป็น WH นะครับก็จะกลายเป็น50คูณ10นะครับเท่ากับ50คูณ10เท่ากับ500นะครับ500 WH นะครับอันนี้คือได้แล้วนะครับได้วัตต์อาวแล้วนะครับ50คูณ10ก็จะเป็น500นะครับเป็นวัตต์อาว2อย่างรวมกันครับ2อย่างรวมกัน รวมนะครับ ใช้ไฟทั้งหมด 1,500 WH ตอนนี้ได้แล้วครับโหลดที่ใช้ในบ้านครับก็คือ2อย่างนี้นะครับใช้ไฟทั้งหมด 1,500 วัตต์อาวหรือนะครับหรือถ้าเรียกเป็นหน่วยการไฟฟ้านะครับหรือ 1.5 หน่วยนั่นเอง เขียนผิด 1.5 หน่วยนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งแรกที่ต้องการจะทราบนะครับเพราะว่าผมจะย้อนกลับถามว่าใช้ไฟทั้งหมดกี่หน่วยกี่วัตต์อาวนะครับเปิดอะไรบ้างนี่แหละวิธีการคำนวณนะครับต่อไปครับพอเราทราบตรงนี้แล้วนะครับต่อไปเราก็มาคำนวณหาแบตเตอรี่ครับวิธีการคำนวณหาแบตเตอรี่ครับต้องทราบก่อนนะครับมาดูสูตรครับสูตรก็คือเราจะเอาระบบนะครับระบบโวลต์แรงดันของแบตเตอรี่นะครับ โวลต์คือตัวแรงดันแบตเตอรี่นะครับ แรงดันแบต นะครับว่ามันอยู่ที่ระบบเท่าไหร่ นะครับเอามา หารนะครับเอามาหารกับ วัตต์อาว ถูกไหม นะครับมาหารกับวัตต์อาว นะครับพูดผิดสิเอาวัตต์อาวตั้งนะครับเอาวัตต์อาวตั้งนะครับเอาวัตต์อาวตั้งมาหารกันนะครับ ขออนุญาตย้อนกลับไปก่อน WH นะครับ หารโวลต์ก็คือวัตต์อาวนะครับมาหารแรงดัน นะครับก็จะได้เท่ากับกระแสที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็จะเท่ากับตัว A แล้วกัน กระแสนะครับ ในวงเล็บ AH ด้วยนะครับอย่าลืม <laughs> นะครับ ทีนี้เรามาหาครับวิธีการคิดครับเราเอาวัตต์อาวที่เราคำนวณโหลดตั้งเลยนะครับก็คือ 1,500 นะครับ WH นะครับมาหารกับระบบที่เราต้องการใช้ก็คือในที่นี้นะครับผมจะใช้เป็นระบบ 24 นะครับระบบ 24 นะครับจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็เอา 1,500 ตั้งหารด้วย 24 ครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะเท่ากับผมใช้เครื่องคิดเลขนะครับ 62.5 ได้แล้ว นะครับดังนั้นการที่เราจะ หาแบตเตอรี่นะครับมาเปิด หลอดไฟ 10 หลอด นะครับ10 ชั่วโมงกับพัดลม 50 วัตต์ 10 ชั่วโมงเนี่ยนะครับเราต้องมีแบตเตอรี่ก็คือ 24 โวลต์นะระบบ 24 โวลต์นะครับขนาด 62 AH MR นะครับได้แล้วแค่นี้เราได้แล้วนะครับดังนั้น ต้องใช้แบต 24 โวลต์ นะครับ 24 โวลต์ 62 นะครับ จุด5 AHMR นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับเอา 24 คูณ 62.5 ก็จะเท่ากับ 1,500 นั่นเองนะครับส่วนในส่วนของค่า DOD นะครับค่าที่เราจะใช้แบตเตอรี่นะครับ State of Charge เนี่ยนะครับเราจะใช้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับสัก 70-80% เราก็ค่อยเอาไปหารไปคูณกันเอานะครับอันนี้ก็คือคำนวณให้เห็นคร่าวๆนะครับทีนี้เราได้แบตเตอรี่แล้วนะครับเป็นระบบ 24 โวลต์ 62.5 แอมป์ นะครับ MR นะครับเราจะใช้แผงเท่าไหร่ นะครับเราจะใช้แผงเท่าไหร่มาดูกันครับ แผงกี่วัตต์นะครับสิ่งที่เราจะต้องยกมาเลยก็คืออะไรครับวัตต์อาวครับตอนนี้เรามีแบตเตอรี่อยู่ทั้งหมด 1,500 นะครับ วัตต์อาวนะครับหรือ นะครับหรือ 62.5 AHMR นะครับวิธีการคิดหาตัวแผงโซลาร์เซลล์ครับก็เอาวัตต์อาวนั่นแหละครับตั้งนะครับ 1,500 นะครับ WH นะครับหารด้วย จำนวนชั่วโมงครับตรงนี้สำคัญนะครับช่างจะต้องเป็นคนแนะนำนะครับว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยนะครับเราต้องการแดดกี่ชั่วโมงในการชาร์จอย่างเช่นที่ผมคิดเลยนะครับผมจะคิดเฉลี่ยนะที่ 5 ชั่วโมงนะครับก็จะเป็น 5H นะครับ 1,500 นะครับหาร 5 นะครับก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 300 หน่วยเป็นวัตต์ นะครับ ต้องใช้แผง 300 วัตต์ 1 แผงครับ 1 แผงชาร์จ 5 ชั่วโมง จะได้ไฟทั้งหมด 1,500 วัตต์นะครับ อย่าลืมนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยแดดมันไม่ได้ดีตลอดนะครับ แล้วมันไม่ได้ 300 ตลอดนะครับ เราต้องเผื่อด้วยนะครับ เป็นการคิดแบบคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมใช้แผง 300 วัตต์นะครับ ตอนนี้รู้ละต้องใช้แผง 300 วัตต์ 1 แผงนะครับ ชาร์จ 5 ชั่วโมง จะได้ไฟทั้งหมด 1,500 วัตต์ นะครับ แบตถึงจะเต็ม แล้วก็เอาไว้ใช้กับตอนคืน 10 ชั่วโมงที่เราคำนวณไว้ นะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปหาค่า efficiency นะครับ ความสามารถของมันนะครับ ว่ามันทำได้เท่าไหร่นะครับ อาจจะคิดแค่ 80% พอนะครับ อย่าไปคิดถึง 100 นะครับ ตอนนี้เราสรุปได้แล้วว่าเราจะต้องใช้แบตเท่าไหร่ ใช้แผงเท่าไหร่นะครับ นะ เดี๋ยวเอาขึ้นมาสักนิดหนึ่ง แบตเตอรี่ แผง นะครับ เดี๋ยวให้ดูเป็นภาพรวมแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะพอมองเห็นอยู่นะครับ ก็ เราจะทราบแล้วนะครับว่า เราจะใช้แบตเท่าไหร่แผงเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องราคาเราก็ไปเทียบเลยครับ ตามตลาดทั่วไป นะครับ ทางนี้ก็ต้องดูที่คุณภาพด้วยนะครับ คุณภาพของอุปกรณ์นั้นๆ แบตเตอรี่จ่ายได้เต็มไหมนะครับ ตามที่เราต้องการไหมนะครับ แผงนะครับ มีคุณภาพไหมนะครับ อินเวอร์เตอร์ที่ใช้มีคุณภาพไหมเมื่อกี้ผมแถมให้นะครับ แถมให้นิดนึง อินเวอร์เตอร์ต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ก็ไฟนะครับ เปิดพร้อมกัน 10 หลอดนะครับ ก็ รวมกันประมาณ100 วัตต์นะครับ เรายังไม่ได้คูณชั่วโมงนะครับ เป็น 100 วัตต์เนาะ อินเวอร์เตอร์ 100 วัตต์ บวกกับอันนี้ 150 นะครับ ตอนนี้ใช้อินเวอร์เตอร์ ผมขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ 4 ข้อ 4 ใช้อิน เวอร์เตอร์ กี่วัตต์ นะครับ ตอนนี้ใช้อินเวอร์เตอร์กี่วัตต์ครับ เดาเล่นๆ โหลดรวมกันแล้วนะครับ ได้ที่ 150 วัตต์นะครับ เปิดพร้อมกัน 2 อย่างนะครับ ก็คือหลอดไฟ 10 หลอด นะครับ หลอดละ 10 วัตต์นะครับ รวมกับ ตัวพัดลมด้วย นะครับ รวมแล้วก็จะอยู่ที่ 150 วัตต์ แต่ว่าอินเวอร์เตอร์ 150 วัตต์ไม่มีครับ เราจะต้องซื้อสักประมาณนะครับ ซื้อก็ซื้อเขียนซื้อ นะครับ ซื้ออินเวอร์เตอร์ 500 วัตต์เลยนะครับ อันนี้ก็ครบแล้วนะครับ มีอินเวอร์เตอร์นะครับ มีอินเวอร์เตอร์ มีแบต มีแผง ครบละ 3 อย่างองค์ประกอบหลักๆนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์ยิบย่อย พวกเบรกเกอร์นะครับ เราก็สามารถที่คำนวณได้นะครับ อันนี้เป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องการทราบนะครับ เวลาจะไปถามช่างเนี่ยนะครับ ต้องหาตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ต้องหาตัวนี้ก่อนเลยก็คือโหลดที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็กำลังวัตต์ นะครับ วิธีการหากำลังวัตต์ครับ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างมาให้ดู การหากำลังวัตต์ครับอย่างเช่นอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้นะฮะมันจะมีบอกเลยนะครับว่ากินไฟ 220 0.1 แอมป์นะครับเราก็คูณกันเลยนะครับมันก็จะกำลังวัตต์ขึ้นมาแล้วก็ชั่วโมงที่จะเปิดนะครับพอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ไปคุยกับช่างนะครับเดี๋ยวช่างจะเป็นคนคำนวณให้อีกนะครับ คร่าวๆที่ต้องการทราบก็คือแบบนี้ครับรวมใช้ไฟทั้งหมดนะครับรวมใช้ไฟทั้งหมด นะครับรวมใช้ไฟทั้งหมดตรงนี้ นะครับพอเราได้กำลังวัตต์ที่เราจะใช้แล้วนะครับก็สามารถที่จะคำนวณหาแบตเตอรี่ได้นะครับพอคำนวณหาแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับเราก็คำนวณหาแผงได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับง่ายๆเลย เนาะอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับลองคำนวณก่อนที่จะถามราคาช่างนะครับแต่ถ้าคำนวณไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยนะครับก็โทรมาถามนะครับแต่อย่าเพิ่งถามราคานะ ถามว่าปรึกษานะครับปรึกษาว่าผมจะใช้ หลอดไฟพัดลมทีวีต่างๆเนี่ยนะครับก็ให้ทราบวัตต์แล้วก็ชั่วโมงที่จะใช้คร่าวๆ2อย่างนี้นะครับแล้วช่างจะเป็นคนคำนวณให้นะครับก็จะช่วยแรงนะครับก็คลิปนี้เนี่ยนะครับก็มาทำให้ท่านผู้ชมได้ลองรับชมดูนะครับเพื่อที่จะเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับผู้ที่หัดเล่นหัดเริ่มนะครับแล้วก็ต้องการที่คำนวณแล้วก็อาจจะซื้อมาประกอบเองทำงานเองใช้เองนะครับก็จะช่วย save ไปได้เยอะเลยนะครับก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูล ที่สำคัญให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ต้องการใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับให้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับโดยที่ไม่โดนช่างหลอกนะครับเพราะว่าช่างหลอกขายทุกวันนี้ก็เยอะนะครับก็ขอเตือนกันด้วยนะครับก็ฝากไปถึงเพื่อนช่างนะครับก็ผมไม่ใช่ช่างนะผมเป็นครูนะครับแต่ก็มีประสบการณ์ในการทำโซลาร์เซลล์มา9ปี10ปี นะครับก็ตั้งแต่ทำเป็นแบตน้ำศึกษามาเรื่อยๆจนมาเล่นแบตลิเธียมแบตนั่นแบตนี่นะครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์ก็ทั้งประกอบเองด้วยนะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับพอเราทราบข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะง่ายต่อช่างต่อพวกเราเองด้วยนะครับเราจะได้สืบเสาะราคาได้ นะครับแพงไปถูกไปก็อยู่ที่การ service survey ด้วยนะครับว่าช่างคนนั้นเขาจะให้บริการนะครับทั้งหลังการขายทั้งคำแนะนำต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้นำกลับไปคิดนะครับแล้วก็ก่อนที่จะถามราคาก็อาจจะต้องดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเพราะผมมีเวลานะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับการคำนวณหาโหลดทั้งบ้านเลย นะครับโหลดทั้งบ้านเลยบ้านหนึ่งหลังใช้อะไรบ้างอย่างเช่นแอร์ทีวีพัดลม ไมโครเวฟนะครับไฟปั๊มน้ำ auto อย่างเงี้ยนะครับคิดทั้งหมดเลยนะครับว่าวันหนึ่งจะใช้ไฟเท่าไหร่กี่หน่วยแล้วเราจะใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับค่า DOD 80% คิดยังไง นะครับเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมให้สำหรับท่านที่สงสัยนะครับหรืออยากปรึกษาก็สามารถโทรหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใน ช่องอธิบายด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอกตรงนี้เลยนะครับที่เบอร์โทรนะครับ 0872500566 นะครับก็ช่วงนี้ผมเปิดเทอมแล้วเนาะก็เวลาราชการก็อาจจะไม่ได้รับสายนะครับก็จะเป็นช่วงเย็นหรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์ นะครับถ้าโทรมาไม่ได้รับสายก็เดี๋ยวค่อยโทรย้ำอีกทีนะครับบางทีอาจติดสายหรือว่าอาจจะติดธุระอยู่นะครับก็เป็นช่วงเย็นก็จะโอเคนะครับเพราะว่า เป็นเวลาราชการตอนนี้ก็ทำงานแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับจากช่องผมไปไม่มากก็น้อยแหละนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ